กราบเรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับประธานนะครับกับผมพันตำรวจเอกสุพล คำชูผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลโชคชัยครับขออนุญาตกล่าวสรุปรายงานตามนี้ครับพื้นที่สน.โชคชัยนะครับทั้งสิ้น 20.59 ตารางกิโลเมตรครับ
เชิญชวนให้ประชาชนมาร่วมกันในโครงการนี้
นิดนึงครับพี่ครับหนึ่ง
ฝากไว้ก่อนนะครับฝากไว้ก่อนนะครับ
ส่วนที่เคารพทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็มีการดำเนินการต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับเป็นการ สร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับประชาชนในภาคของตำรวจนะครับ สำหรับปีนี้เป็นปีที่ ทางรัฐบาลมีนโยบายที่จะให้ภาครัฐและก็ภาคประชาชนนี่ก็ทำงานด้วยกันโดยเฉพาะในโครงการประชารัฐร่วมใจ ในการทำกิจกรรมต่างๆตรงนี้ก็เลยสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยทางท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จากทิพย์ ชัยจินดานะครับก็ให้นำแนวทางนโยบายของรัฐบาลของท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ มาใช้ในโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจโดยใช้แนวทางของ ประชารัฐ ร่วมใจฝากบ้านไว้กับตำรวจคือทั้งประชาชนและก็ตำรวจช่วยกันในการช่วยดูแล ซึ่งในที่ผ่านมานี่โครงการนี้ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพ โครงการนี้ได้อย่างประสิทธิภาพ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยผู้บัญชาที่ผ่านมาก็ทำได้ดีมีประสิทธิภาพ ทีนี้ สำหรับในปีนี้นะครับ ก็เราจะมีการดำเนินการแนวทางเดิมนะครับแต่มีการใช้รูปแบบในเรื่องของการให้ประชาชนเจ้าของบ้านนี่มามีส่วนร่วมในการที่ช่วยกันดูแลตรงนี้และขณะเดียวกันเราก็มีการนำเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่ๆมาใช้ไม่ว่าจะเป็นของไลน์ของ การใช้ Facebook หรือว่าการใช้กล้อง CCTV ซึ่งสามารถดูผ่านทาง อินเทอร์เน็ตได้นะครับมาช่วยกันดูตรงนี้จะทำให้การดูแลแล้วก็การที่จะให้ความมั่นใจกับประชาชนได้ผลมากยิ่งขึ้นนะครับ
ช่วยอธิบายขยายความเรื่องของการใช้ไเฟซบุ๊กแล้วก็ CCTV ของการฝากบ้านหน่อยได้ไหมคะ
ครับในเอาเรื่องของไลน์นะครับก็คงเป็นเรื่องของ ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละสถานีตำรวจทุกสถานีนะครับ 1,482 สถานีทั่วประเทศนะครับที่จะ ทำความเข้าใจแล้วก็ทำเรื่อง การเชื่อมโยงการแอดไลน์ทางเจ้าของบ้านกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละพื้นที่นะครับในส่วนของ CCTV ซึ่งเราจะสามารถที่จะดูได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ขอความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมโครงการในการติดตั้ง CCTV และสามารถเชื่อมโยงผ่าน อินเทอร์เน็ตได้นะครับตรงนี้จะทำให้ ใช้ได้นานตลอด 24 ชั่วโมงไม่ใช่เฉพาะวันช่วงปีใหม่หรือเทศกาลแต่เราดูได้ตลอดนะครับตรงนี้ก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีจากขอความร่วมมือจากประชาชนทุกท่านที่ช่วยให้ความร่วมมือตรงนี้ด้วยครับ
แล้วเฟซบุ๊กนะคะ
Facebook ก็ตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องของที่สถานีตำรวจที่เขาจะไปทำขึ้นมาแล้วก็เชื่อมโยงกับผู้ที่ ฝากเข้าร่วมในโครงการนะครับที่สำคัญที่สุดก็อยากจะเรียนนิดนึงว่า ผู้ที่มีรายชื่อในโครงการนี้เราจะปิดเป็นความลับนะครับไม่ได้เปิดเผยให้ท่านทราบครับ ให้เฉพาะเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้นครับ
นอกจากการฝากบ้านแล้วเนี่ย มันมีอย่างอื่นที่ตำรวจดูแลเพิ่มเติมไหมคะ
คืออยากจะเรียนนิดนึงว่านอกจากโครงการฝากบ้านเนี่ยเป็นโครงการที่อยู่ในภาพรวมของการป้องกันความไม่ปลอดภัยในที่นั้นที่ตรงนี้เราทำอยู่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าของโครงการฝากบ้านอย่างเดียวเราทำตลอดทุกปีนะครับเรามีแผนออกมาในการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจในการออกตรวจและที่สำคัญเทศกาลสำคัญนี้เรามีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพิ่มความเข้มแล้วก็ขณะเดียวกัน ก็สำคัญที่สุดก็คือเรานำโครงการอื่นที่ตำรวจเราทำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโครงการเพื่อนบ้านเมืองไทยนะครับ นอกจากจะฝากบ้านไว้กับตำรวจแล้วโครงการเพื่อนบ้านเมืองไทยที่อยู่บริเวณรอบๆก็สามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้รวมทั้ง ประชาชนกตลแล้วก็ วินมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยสามารถให้ข้อมูลต่างๆได้แน่นอนนะครับในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนต่างๆครับ
กรณีที่ผู้ที่ไปท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมีคนแก่คน ป่วยภายในบ้านตรงนี้เราจะมีการเข้าไปดูแลเพิ่มเติมไหมคะ
คือตรงนี้คงได้คุยกับต้องเจ้าของบ้านอีกทีนึงให้ความดูแลแล้วก็ให้ความสะดวกอยู่แล้วครับตรงนี้ครับเป็นกรณีพิเศษที่อยากจะมีการ เสนอแจ้งความจำนงมาตรงนี้ครับ
มีประชาชนการบ้าน
คือขอรวม ในภาพรวมเนี่ยในนครบาลนี่ ปีที่แล้วนี่มีทั้งหมด 1,700 กว่าหลังนะครับแล้วก็ของเจ้าชายนี่ปีที่แล้วก็100 กว่าหลังนะ140 ประมาณ140 กว่าหลังตอนนี้เป็นวันเริ่มแรกก็
ค่ะ
มา7 หลังนะครับ
จริงเหรอคะ